หูนี่ยำหมึกหรือยำวุ้นเส้น
อ่าอร่อยมากเลยทุกคน
เฮ้ย
อร่อยจริง อืม
ปลาหมึก
อะไร โอ้โห
กินของตัวเองแล้วบอกว่าของคนอื่นอ่ะ
ฮะ
กินของตัวเองแล้วบอกว่าของคนอื่นอ่ะดูดิเอ้า
โอ้โห ไหนไหนลองห้านี่ ผมไม่ได้โกหกนะแรงจริงๆ
ของของตัวเองอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องบิเล่
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่อง เอิร์นเน่ channel วันนี้เราก็จะมากินยำหมึก
channel จำหมึก
ที่ล่างมาจากทะเล
ใช่เหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่
จริงดิ
จริง มาเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่า
กินละไม่รอแล้ว
อืม
โอ้ อืมอืมอืม อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
หืนี่ยำหมึกหรือยำวุ้นเส้น
อ่าอร่อยมากเลยทุกคน
เฮ้ย
อร่อยจริง อืมอร่อยไหม
อะไรนะ
อืมลมโชย โอ้โหกลิ่นเดิมครับทุกคน
มั่วและมั่วและ
ลมโชยอีกแล้วอ่ะ ผมกินหมึกนะ
ทำไมต้องขอ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใหญ่
อร่อยมาก
เล่นเห็นแตงตก
อืมอร่อยมากทุกคน
อันนี้เขาเรียกอะไร
หมึก
มั่ว
อะไรอ่ะ
ปลา
ปลาหมึก
อืม
ขนาดนั้นเชียว
นั่นเลย
จะอร่อยขนาดไหนเนี่ยอือ
ฮะ
หือ
พูดว่าอะไรนะ
อะไร
ไม่เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ลมโชยอ่ะ
โอ้ย กินของตัวเองก็ไม่ว่านะทุกคน
ลมโชยอ่ะ
วันนี้เรามาในธีมเสื้อคู่นะคะ
ขนาดนั้นเลยเชียว
อืม <laughs> แล้วตกใจจริงๆนะ ขวัญขวัญหนีหมดละ หืม
อือหืออร่อยไหม
หืม
อร่อยไหมอ่ะ
อะไร
โอ้โห
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ตุตุนะทุกคน ตอนนี้อากาศเสียหรือเปล่าไม่รู้
ไม่กินแล้วไม่มีอารมณ์กินแล้วเนี่ย
มันตุตุยังไง
โอ้ยพี่บิ๊ก
โอ้โอ้โห เหม็น
สงสารแฟนบ้างเหอะ
เหม็นเค็มไงก็ไม่รู้ทุกคน
อุ้ยอายคนนะเนี่ยเอาดี พอเลย หืม
เป็นไง
ปลาหมึก
ไง โอ้โห หืม
ตกใจตกใจอะไรขนาดนั้นนะ อืมยื่น ยื่นจักรแล้มานึกว่าลงน้ำปลาแตกนะทุกคน
อืม ขนาดนั้นเลย
ล้างมั้งปะเนี่ย
โอ้โห
ของไม่ของตัวเองอะล้างมั้งปะเนี่ย
ไม่แพ้เลยเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยเนี่ย
พอ
โอ้โห ที่กลิ่นแรงมากทุกคน
อืมหนวด ไหนลองเอาไปต่อดิ
หืม
เอาต่อ
<laughs> อะไรเนี่ยโอ้
หนวด
หนวดอะไร
หนวดปลาหมึกอือหือ
หนวด
หนวด
หืม อ่าอร่อยจริงนะเนี่ยโอ้โห หืม
อันนี้อันนี้พี่แกล้งเราละ
อืมอร่อยจริงนะเนี่ยหืม
หืม
อะไรอ่ะ
ตา
หมึก
เห็น
โอ้โห เค็มยังไง
อะไรเค็ม
เค็มก็หมึกก็กลิ่นปากนี่แหละ
โอ้โหแรงเกิน
อือหือ
อยากมีมวยอ่ะ
สวัสดีครับ โห
หืม
อือหือ
อืม
อ่าอร่อยจริงนะเนี่ย
เล่นอะไร
อืม อิ่มแล้ว
บ้ากินกันอิ่มแล้ว เคี้ยวเบาๆหน่อยกลิ่นปากอ่อนอ่ะ
อือหือ
ของตัวเองอะ
โอ้โห
ของตัวเองแล้วบอกว่าของคนอื่นอ่ะ
โห
กิน <laughs> กินรักแร้ตัวเองว่าแล้วก็กลิ่นปากตัวเองปนกันแล้วบอกว่าของคนอื่นอ่ะ
โห
โอ้โคตรใส่ร้ายอ่ะทุกคนคิดดูแล้วดูแล้วคนอื่นเขาจะมองเราไม่ดี
ฮะ โอ้โห โหแรงแรงอ่ะทุกคน
วันนี้จะวันนี้ได้กินไหมเนี่ย
มันแรงอ่ะ
อะไรแรง
โอ้โห มันแรงอะไรขนาดนั้นนะ เบาๆหน่อย กินอ่ะเบาๆหน่อย
ของตัวเองนั่นแหละ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อืมมันไม่สนใจกินยำเส้นกว่า
โคตรแรงอ่ะกินอ่ะ อือหือ
หุบปาก
กินหมึกนะ
หึ
กินหมึกนะ
อะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไม่ได้ยิน
ทุกคน ยำยำเขาใส่แตงกวาด้วยเหรอ
ใส่เขาใส่กัน
ใช่เหรอ
ใส่
ก็ใส่เหรอ
ใส่
ก็ถามนี่เขาใส่ไหม
ใส่เขาใส่กันทั้งนั้นแหละ
อันเนี้ยอะลองให้เขาเนี่ย เออให้
คอมเมนต์
เออลองให้เขาคอม
ของเขาอะ
ให้เขาคอมเมนต์มาเลย อืม
ไม่เคยไม่เคยกินแบบใส่เหรอ
ไม่เคย
เป็นนอกเนาะ
ใครบ้างเนาะ
อ้าวเขาใส่กันทั้งนั้น
ก็ใส่ก็ใส่ก็ใส่กันเนาะ
ใส่ ใครใครเคยไม่ใส่มันจะไม่อร่อย
อ่ะเบื่อเบื่อ อ่า
เฮ้ยอ่ะ
อืม อร่อย
อืม อิ่มแล้วอ่ะ
หืม
อิ่มแล้วอ่ะ
อื้อหือ
ไม่พูดละเอาสิไม่พูดละอะไร
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห กินมันติดกลิ่นมันโอ้โหกลิ่นโอ้โห ไม่เบานะช่วงนี้ช่วงนี้ไม่เบาเลยนะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ
ถามหน่อยไม่สงสารแฟนเลยเหรอ แบบว่าเขาไงแบบว่าคนอื่นเขาดูแล้วแบบยังไงเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหม็นแฟนเดี๋ยวอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวกลิ่นแรงมั่งอะไรมั่งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่สงสารแฟนเลยเหรอ
สงสาร
กลิ่นของตัวเองแล้วบอกว่าของคนอื่นอ่ะ
ฮะ
กลิ่นของตัวเองแล้วบอกว่าของคนอื่นอ่ะดูดิเอ้า
โอ้โห ไหนไหนลองห้าดิ ผมไม่ได้โกหกนะแรงจริงๆ
ของของตัวเองอ่ะ
โอ้โหโอ้โหตีมาเลยอ่ะ คือผมไม่ได้โกหกนะทุกคนแรงจริงๆ
โอ้ยไอคน
จะอายทำไมกลิ่นแรงขนาดนี้
ตัดช็อตไอ้พวกนี้ออก
คือมันแรงจริงๆนะทุกคน ฮ่า อือหือ
หอม
โอ้โห ไม่ไหวแล้วทุกคน
โอ้ย คนคนมันจะไอ้นี่แฟนมันก็นี่นี่แหละเนาะ
ผมมาทำอะไรตรงเนี้ย ผมชื่ออะไรอ่ะ อะใครเนี่ย
พี่เวอร์ดิ มันคือมันไม่ได้เหม็นเลยอะ
โอ้โห ไหนลองเป่าท่าน อือหือบูดอาหารบูดแล้วไม่กินแล้วครับทุกคน บูดแล้วครับ
พูดเป็นเล่น เอากินเรากิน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 มามือเรา
โอ้โห บูดแล้วทุกคน
บ้าเขาเรียกว่าไอ้นี่อาหารกำลังไอ้นี่เลย
อืมไหนไหนไหน
หอมอ่ะหอมไหมหอมไหม
อืม อ
หอมไหมหอมไหมื
มบูด
เกินไป
อืมบูดอ่ะ
เนี่ย อิ่มแล้วอ่ะ
บูดนะครับทุกคน โอ้โห โอ้ทุกคนโอ้โหโอ้โหลมตีโอ้โหลมตี โอ้โหลมตี โอ้ โอ้ตีขึ้นหมองเลยอ่ะ โอ้โห แรงอะไรขนาดนั้นนะ
ของตัวเองอะเรา กลิ่นของตัวเองไม่ได้กลิ่นของเรา
ยาสีฟันสุดเลยเนี่ยมีเกลือปะเนี่ยโอ้โห
มีสมุนไพรทุกชนิดทุกชนิด
หืม ไม่เบาเลยนะ
อะไรไม่เบา อร่อยไม่เบาใช่ไหม เนาะหรือว่า
ช่วงนี้แรงมั้ง
หรือว่าหอมไม่เบา
ทุกคน ผมไม่ไหวแล้วอะ โหคือแบบแรงจริง
อะไรนะ
แรงจริง
โอ้โหกลิ่นก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
ๆโอ้โหแรงจริงๆอะทุกคน
อะไรนะ
แรงอะ
นึกว่ากลิ่นลงน้ำปลาแตก
อืม ไม่เบานะช่วงเนี้ย
ไม่ต้องพูด
โอ้โห
ไม่ต้องพูดของเตะอ่ะ กลิ่นแรงไม่เบาเลยนะทุกคน
ขนาดนั้นเลยเชียร์
อืมบอกว่าอยากพูดไงอะ
อืม อือหือไม่ไหวแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โห